ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เขารู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความใกล้เคียงกับคุณแม่ของเขา หรือว่าเป็นคนที่เติมเต็มนะคะ เป็นคนที่ดูสมบูรณ์แบบในอุดมคติของเขา และอาจจะเป็นคนทางไกลนะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า การจะเข้าหาคุณนั้นเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความพยายาม ตอนนี้เขาเองอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ต้องการพักก่อน ต้องการไปเติมเต็มชีวิตไปสร้างสรรค์ชีวิตของเขาให้เต็มที่ซะก่อน ไปมุ่งมั่นกับการเงินการงาน การสร้างให้ตัวของเขานั้น เข้มแข็งและก็มีรายได้ทัดเทียมกับคุณนะคะ บางทีเขาอาจจะมองว่าคุณค่อนข้างจะ perfect เกินไป หรือว่าเป็นเหมือนภาพฝันจินตนาการที่เขาอยากจะได้แล้วมันถอดแบบออกมาแล้วเขาก็รู้สึกเขาไม่คู่ควรอะไรประมาณนั้นนะ เหมือนสนใจแต่ไม่กล้าเอื้อมมือไปเด็ดดอกฟ้านะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ